ครับ วันนี้ก็พาคุณยายมาพักผ่อน เพราะมีเหตุจำเป็น กับผมต้องกลับบ้าน 1 วัน ก็พายายมาอยู่ที่ร่ม ได้กันแดด เพราะว่ามีความจำเป็น 1 วันนะครับ ไปที่ทางบ้าน ทางราชการนิดหน่อยนะครับ 1 วันก็ต้องไปนะครับ ก็ต้องให้ยายนะครับ อยู่คนเดียวนะครับ ก็ให้ทางควาญแมงโม้ดูแทน 1 วัน ก็จะให้อยู่ที่ร่มตรงนี้นะครับ ก็นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นที่ร่มนะครับ ไม่ค่อยจะร้อนมากนะครับ ก็ให้คุณยายอยู่ที่นี่ไปก่อน พักผ่อนไป 1 วัน ไม่ต้องทำงาน คุณยายก็มีหญ้าอ่อนๆนะครับ มีหญ้าอ่อนๆนะครับ ให้กินนะครับ เพียงพอ ถึงว่าจะพักยังไงก็ต้องมีหญ้า มีน้ำนะครับ ก็วันนี้ก็จะกลับบ้าน ตอนค่ำนี้แหละ ก็จะไปนะครับ ถึงเช้าทำธุระเสร็จตอนเย็นก็กลับเลยนะครับ ก็ขอบคุณคุณแม่ทุกท่าน ฝากบอกคุณแม่ทุกท่านนะครับ เพื่อความสบายใจนะครับ กับผมไม่ได้ละเลยนะครับ ให้คุณยายต้องอดอาหาร กับผมต้องดูแลคุณยาย เป็นห่วงคุณยาย แม่ๆทุกท่านก็เป็นห่วงคุณยาย กับผมต้องขออภัยทุกท่านที่ได้ชม ให้ได้สบายใจ ทั้งกับผมและคุณแม่ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ตอนเย็นก็ขึ้นรถแล้วนะครับ แม่นะครับ ก็ให้แมงโม้นะครับ ดูแทน วันนี้ก็จะให้คุณยายนะครับ มีหญ้านะครับ ด้านโน้นก็จะมีสำหรับหญ้ารถเข็นสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ก็เวลากลางคืนครับแม่ครับ เวลากลางคืนก็จะให้วันพรุ่งนี้นะครับ ก็จะมาเกี่ยวนะครับ รอบๆนี้ให้คุณยายนะครับ ได้กินไปก่อนนะครับ หญ้าก็มีพอได้กินสำหรับ 1 วัน วันนี้ก็แดดมากครับแม่ ก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ ที่เป็นกำลังใจครับ ครับ ก็ไม่ได้ไลฟ์นะครับ วันนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านครับ เมตตารับชมครับ พบกับคลิปหน้านะครับแม่ๆ